สวัสดีครับหมอซีนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์หมอฉัตรชัยนะครับที่เป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์ทางด้านการแพทย์บูรณาการนะครับแล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยมามากกว่า 20 ปีนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ มาพูดคุยถึงหัวข้อที่หลายๆคนสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ boost energy หลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเวลาที่เราทำงานเราใช้ชีวิตหรือเรียนหนังสือแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สดชื่นใช้พวกเครื่องดื่มที่กระตุ้น energy ผมเคยอ่านงานวิจัยหนึ่งของ New England Journal เนี่ยเขาบอกว่าคนอเมริกามากกว่า 85% มีการบริโภคคาเฟอีนสูงถึง 135 มิลลิกรัมต่อวัน ก็เท่ากับกาแฟ 1.5 แก้วเลย การที่เราต้องพึ่งเรื่องของเครื่องดื่มนะครับที่อาจจะมีคาเฟอีนหรือว่ามีน้ำตาล มีนม มีครีมนะหรือสารต่างๆเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้เราสดชื่นมีโอกาสที่เราจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพในระยะยาวไหมครับ
เราอยากได้พลังงาน เราก็เลยต้องไปหากาแฟทานนะครับ แล้วก็บางครั้งก็ต้องใช้เครื่องดื่มชูกำลังที่เรียกว่า Energy Drink
ใช่
นะครับ มันก็ได้พลังงานมานะ เรารู้สึกสดชื่นขึ้น รู้สึกมีแรง รู้สึกว่าอ่ะทำงานต่อไปได้ ความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่ตัว Energy Drink แต่ว่ามันเกิดจากสิ่งที่มันจำเป็นต้องอยู่ในนั้น
อืม
ยกตัวอย่างถ้าเราทานกาแฟเนี่ย ก็มันจะมีคนสองกลุ่มนะครับ บางคนก็เลือกทานกาแฟดำเป็นอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล อันนั้นก็จะแน่นอนครับก็จะมีปริมาณคาเฟอีน แล้วก็จะได้กาแฟไป ซึ่งก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นเร็วนะครับ
แต่ไม่อร่อย
ได้ใช่ ก็เลยต้องเติมน้ำตาลเข้าไปเสร็จแล้วก็ต้องเติมนมเข้าไป
<laughs> ครับ อืมใช่
ทีนี้นมเนี่ยฮะมันมีสารเคซีนอยู่ ซึ่งเป็นโปรตีนในนมที่ก่อให้เกิดการแพ้
ครับ
โดยเฉพาะเคซีนที่จากวัว แต่ทานนมบ่อยๆเข้า ตัวเคซีนเนี่ยครับจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบในร่างกาย
อื ม
แล้ว งานวิจัยเรื่องนมเนี่ยในต่างประเทศทำเยอะเพราะว่าต่างประเทศดื่มนมเยอะเขาก็คิดว่านมทำให้กระดูกหนา
ครับ อืม ครับ
แต่ผลวิจัยคือนมดื่มนมยิ่งดื่มนมมากเท่าไหร่เนี่ยกระดูกยิ่งบาง
อ่า
การดื่มนมมากกับอัตราส่วนของมะเร็งบางชนิดอาจจะเพิ่มขึ้นได้
อ่า คนยุคใหม่ผมสังเกตว่ามีเรื่องภูมิแพ้นะมีเรื่องโรคต่างๆรวมถึงมะเร็ง
อืม ใช่ ใช่
สูงกว่าคนสมัยก่อน
ใช่ อันดับที่2ก็คือน้ำตาล
อ่า
นะฮะ โดยเฉพาะน้ำตาลเนี่ย ถ้าเป็นน้ำตาลที่ประหยัดราคาถูก
อืม
จะใช้น้ำตาลฟรุกโตส เวลาเขาสกัดออกมาเป็นน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วน้ำตาลที่ออกมาเนี่ยมันดูดซึมเร็วมาก
อืม
นะครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็ก่อให้เกิดไขมันในตับ
อ่า
นะฮะ แล้วก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพหลายอย่างตามมา กลุ่มอาการทางเมตาบอลิกนะฮะ metabolic syndrome ระบบธาตุแปรปรวนต่างๆก่อเบาหวานอ้วนลมพุงความดันต่างๆ
อืม ภาวะอ้วนลงพุงเออครับ
มาเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากนะครับ ก่อให้เกิดอินซูลินเพิ่มขึ้นที่เขาเรียกว่า insulin spike หรือว่าอินซูลินสูงมากอย่างรวดเร็วตามหลังการดื่มเครื่องดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่ง
อ่า ครับผม
นะฮะหรือว่าชาไข่มุกนะฮะซึ่งก็ให้คาเฟอีนรู้สึกสดชื่นแต่ว่าระดับน้ำตาลที่เข้าไปในสูงมาก
อ่า อ่า อ่า
พออินซูลินที่สูงขึ้นนะฮะอย่างน้อยจะออกฤทธิ์2อย่าง คือ 1 เก็บ น้ำตาล ไปสร้างเป็นไขมันเพราะไขมันในท้องเนี่ยมันจะสร้างสารอักเสบนะฮะทำให้ร่างกายอักเสบเส้นเลือดก็มีปัญหาได้ ทีนี้เรื่องของ Energy Drink บ้างนะครับ เราก็บอกอ่ะถ้าอย่างนั้นเราไม่ดื่มใส่นมก็ได้นะไม่ใส่นม
อ่า
งั้นเราไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลังที่เป็นขวดดีกว่าไหม
อ่าใช่
อันนั้นก็ดูเหมือนจะดีนะครับ แต่ก็มีน้ำตาลสูงอยู่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่
อืม
จะเรียกว่ามันจำเป็นต้องมีมา ซึ่งไม่ควรจะมี แต่จำเป็นก็คือสารกันบูด
คืออะไรครับอาจารย์
เตรียมผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในรูปของน้ำครับ
อืม
มันจะเสียง่ายกว่าคาเฟอีนเอง
อืม
คาเฟอีนเองความจริงแล้วเนี่ยเขาออกฤทธิ์เร็วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ออกจากตัวเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ให้พลังงานแต่มันจะเกิดปัญหาอันหนึ่ง เขาเรียกว่า caffeine crash มันมีการไปกระตุ้นร่างกาย ให้ดึงเอาพวกสารอาหารนะครับไปสร้างเป็นพลังงาน
อืม อืม
กรดอะมิโนต่างๆ มันจะหล่นตุบลงมาแล้วก็
อ่า
เลยเกิดภาวะที่เหมือนกับว่า เพลียแล้วก็ ต้องทานอีก หากาแฟอีกแก้วหนึ่งหรืออะไรแบบนี้
อ๋อ
หรือหาอะไรหวานๆอีก เขาเรียกว่ามันเกิดการ crash ขึ้นมา
แล้วเรามีทางเลือกถ้าเราต้องการที่จะ boost energy เนี่ย มีวิตามินตัวไหนโดยที่ไม่ทำให้เรามีผลเสียในระยะยาวได้บ้างครับอาจารย์
ออกแบบ functional nutrition เพื่อพลังงานเนี่ย วันนี้เราคุยกันในหลักการนะฮะคร่าวๆว่าเป็นแบบนี้
ครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในรูปผงแล้วไปชงน้ำ
อืม
เราก็ตัดไอตัวสารกันบูดออกได้
อ๋อไม่ต้องใส่สารกันบูดเลยอ่าเยี่ยมเลยครับ
ใช่ อันที่สองเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงน้ำตาล
อืม
เราก็ไปใช้แหล่งพลังงานอื่นแทนน้ำตาลอันที่สามเนี่ยสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยคือกรดอะมิโน
อืม ครับผม
นะครับเนื่องจากกรดอะมิโนเนี่ย ในกระบวนการสร้างพลังงานของร่างกายเนี่ยนะฮะเขาเรียกวัฏจักร
อืม
มันเป็นวัฏจักรใน ส่วนประกอบในเซลล์ของเรานะครับ เรียกไมโตคอนเดรียหรือโรงงานผลิตพลังงาน
อืม
วัฏจักรอันนี้เนี่ยมันจะใช้ สารต่างๆ สารอาหารเนี่ยครับจะผ่านเป็นขั้นตอนผ่านจากจุด A ไป B ไป C ไป D ไป E แล้วก็วนกลับ วนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้อิเล็กตรอนออกมา แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนแล้วเกิดพลังงานขึ้นมา
อืม
ขบวนการนั้นแหละ เราเติมสารต่างๆ ที่อยู่ในขบวนการ
ซึ่งก็คือกรดอะมิโนที่อาจารย์พูดถึง
ใช่เพราะถ้าเราใส่กรดอะมิโนหลากหลายเข้าไปเนี่ยวัฏจักรมันจะหมุนเองโดยไม่ต้องมีพลังงานข้างบนก็ได้คือไม่ต้องมีจากสารอาหารคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน
อืม
แต่ว่ามันเข้าโดยตรงเลย นอกจากนี้แล้วเวลาเข้ากระบวนการเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนเนี่ย
ครับ
มันใช้โคเอนไซม์ Q10
อื
นะเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเติมโคเอนไซม์ Q10 เข้าไป
ม อ่า
อันแรกคือทอรีน
ทอรีนอ่าครับ
ใช่ ทอรีนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทอรีนจะ ได้รับการศึกษาว่ามันช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจดีขึ้น กล้ามเนื้อ ลำตัวต่างๆดีขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทาน Energy Drink ที่มีทอรีน
ครับผม
เวลาเราไปออกกำลังกายมันจะรู้สึกว่าออกกำลังกายได้นานขึ้น
อ่า
แล้วก็เหนื่อยช้า
อ่า
เพราะว่ามีการอัดพลังงานไปสู่กล้ามเนื้อได้ อันที่สองก็คืออย่างน้อยต้องมีพวกไลซีนสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงขบวนการเหนือยีนที่เรียกว่า epigenetic
ครับ อื
นะคือว่าพอไลซีนเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปเปิดยีนที่ให้เราเอา
ม
โปรตีนไปใช้แล้วก็สร้างโปรตีนใหม่ด้วย
ครับผม
แล้วก็ไปเปิดยีนที่ให้เราเอาไขมันไปใช้
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีไลซีนอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ crash เพราะว่ามันมีการสร้างพลังงานต่อเนื่องกลูตามีนเองเนี่ยว่าไปแล้วมันเป็นแหล่งพลังงาน
อืม อ่า
เพราะว่ามันสามารถที่จะสร้าง NAD ได้กลูตามีนเองนะครับ ยังเป็นสารตั้งต้นนะฮะช่วยกระตุ้นการสร้าง growth hormone เองได้ด้วย branched chain นะฮะคือลูซีนไอโซลูซีนเอ็นวาลีนพวกนี้มันเป็น
อืม อืม
building block ให้เซลล์ของเราเนี่ยเอาไปใช้ ให้เอาไปซ่อมตัวเอง ให้เอาไปสร้างเป็นโปรตีนอย่างอื่น อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือไทโรซีนนะฮะ
ครับ อืมครับ
เพราะไทโรซีนเองเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของโดปามีน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับการสร้างพลังงาน
อืม
เวลาเราออกกำลังกายมันก็ควรจะมีเขาเรียกว่าต้องมี energy พอสมควรนะฮะต้องมีเขาเรียกว่าพลังขับพอสมควร
ครับ อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นฤทธิ์ของโดปามีนนะครับคือถ้าเราไม่มีโดปามีนเนี่ยเราจะไม่มีพลังของชีวิตเราจะรู้สึกไม่อยากไปออกกำลังกายครับ
อืม อืม อ่าครับ
แต่ถ้าโดปามีนเนี่ยจะช่วยให้เราอยากจะเดินไปฟิตเนส
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การออกกำลังกายมีความสุขด้วย
คือสร้างทั้ง energy ที่เราจะไป action แล้วก็สร้างทั้งความรู้สึก
ใช่
feeling ที่เราอยากจะไปทำ
ใช่
activity ต่างๆ
ถูกต้อง
โอเค ฟังดูแล้วอยาก <laughs> เติมวิตามินอยากเติมกรดอะมิโนมากเลยครับอาจารย์ตอนนี้
ใช่ ประเด็นสุดท้ายนะครับ
<laughs> ครับ
ถ้าเราใช้คาเฟอีนเนี่ย
อ่าครับ
ถ้าเป็นคาเฟอีนสกัดเนี่ย หนีไม่พ้น caffeine crash
อืม
เข้าเร็วลงเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คาเฟอีนที่ออกช้า
อืม อ่าครับ
ซึ่งเราก็ทำเป็นสารสกัดจากพืชแทน ผู้ชายนี่จะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดเมื่ออายุมากขึ้นนะฮะมากกว่าผู้หญิง
อืม
ผู้ชายนี่เขามีเทสโทสเตอโรนสูง
อ่า
แต่ผู้หญิงเนี่ยมีเอสโตรเจน เอสโตรเจนเป็น
อืม
protective hormone นะฮะ
อืม
เอสโตรเจนเนี่ยทำให้สเต็มเซลล์ทำงานดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพศหญิงเนี่ยเขามีตัวปกป้องเขาอยู่
อืม
ผู้ชายเองหนีไม่พ้นนะพอเราจะต้องดูแลหลอดเลือด
อืม
มันก็มีสารสกัดนะที่ช่วยเรื่องหลอดเลือดนะครับ อย่างเช่นสารสกัดที่ช่วยขยายหลอดเลือดต่างๆ เหล่านี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาร์จินีนก็มีส่วนนะครับ
อ่าอาร์จินีนนี่ผมเคยเห็นงานวิจัยว่ามันสามารถช่วยสร้างไนตริกออกไซด์ที่ช่วยขยายหลอดเลือดให้เราได้
ใช่ ผู้ชายต้องการ zinc นะฮะเพราะว่า
อ่า ครับ
zinc เองเนี่ยเป็นตัวที่เข้าไปเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์หลายตัว และหนึ่งในนั้นก็คือเอนไซม์ที่ช่วยสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
อืม อืมอ๋อเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชาย
ใช่
ถ้าเราได้ zinc เข้าไปก็จะช่วยทำให้ฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้น ส่วนผู้หญิงเองเนี่ยเขาต้องการอะไร จริงๆแล้วเพศหญิงเขามีฮอร์โมนของเขาอยู่แล้วนะฮะมีเอสโตรเจนดูแลอยู่แล้ว
ครับ
เราก็อาจจะหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องผิว
อืม
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นความต้องการของทางเพศหญิงเขาเขาต้องการให้ผิวดี
ครับ
ผิวสวย
อ่าอยากให้ดูผ่องใส
ใช่
อ่าครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระโพลีฟีนอลฮะ
อืมครับครับอืม
อย่างเช่นสารสกัดจากทับทิมเนี่ย
อืม
มันต้านอนุมูลอิสระดี แล้วก็มีการศึกษาวิจัยมาหลายอย่างเรื่อง
ครับ อืม
ผิวหนังเรื่องความยืดหยุ่นกลูตาไทโอนนะฮะซึ่งกลูตาไทโอนเองเนี่ยเป็น
อืมครับ
จริงๆแล้วร่างกายผลิตขึ้นนะครับ
อ่า
กลูตาไทโอนเป็นสิ่งสำคัญร่างกายผลิตขึ้นทุกวัน
อ่า
เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการขับสารพิษออกจากตับ
ที่เราจะกินแค่เครื่องดื่มปกติที่ทำให้เราสดชื่นนะในการทำงานแล้วมันอาจจะมีข้อเสียในระยะยาวนะครับถ้าเราสามารถที่จะเลือกวิตามินที่ดีได้นะครับแล้วก็ไม่มีผลเสียในระยะยาวเนี่ยก็น่าจะทำให้ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถที่จะแชร์ต่อให้กับคนที่เอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ